วิธีการดูแลหัวใจตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน หัวใจหรือซินไม่ใช่แค่ปั๊มเลือดและส่งเลือดไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ยังเป็นบ้านของจิตใจหรือว่าซินจู่เฉิน ซึ่งควบคุมการไหลเวียนของเลือดและส่งผลต่ออารมณ์และการนอนหลับ ถ้าหัวใจอ่อนแอก็จะมีอาการใจสั่นนอนไม่หลับมือเท้าเย็นวิตกกังวลหรือว่าฝันบ่อย การดูแลหัวใจนะครับก็เริ่มต้นด้วยการดูแลจิตใจก่อนเลย คือฝึกจิตใจให้สงบด้วยการทำสมาธิเดินจงกรมหรือว่าฝึกหายใจลึก ฝึกเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลานะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงความเครียดอารมณ์แปรปรวน ถ้าเกิดใจเรานิ่ง หัวใจเราสงบ ก็จะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นครับ ต่อมาก็คือการทานอาหารที่บำรุงหัวใจนะครับ แพทย์แผนจีนเชื่อว่าหัวใจสัมพันธ์กับธาตุไฟแล้วก็สีแดงนะครับ อาหารที่ช่วยบำรุงหัวใจก็จะได้แก่พุทราจีน เกากี้ บีทรูท ดอกเก๊กฮวย ดอกกุหลาบ เมล็ดบัว ลูกเดือย ถั่วแดง อัลมอนด์ หรือปลาแซลมอนนะครับ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับก็คืออาหารรสจัด รสมันจัด เค็มจัด หวานจัด ของมันของทอด หรือพวกน้ำหวาน น้ำเย็น ชาเย็น หรือว่าน้ำเย็นจัดนะครับ แล้วก็พวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือว่าคาเฟอีนที่มากเกินไปครับ หรือว่านวดกดจุดฝังเข็มนะครับเพื่อช่วยบำรุงหัวใจนะครับ จุดที่แนะนำจุดแรกก็คือจุดเซินเหมินจุดเซินเหมินจะอยู่ข้อมือด้านในนะครับ ใต้กระดูกตรงนี้ จุดตรงนี้ก็จะช่วยบำรุงหัวใจคลายเครียดแล้วก็ทำให้นอนหลับฝันดีนะครับ อันนี้ก็กดคลึงๆได้เลย จุดต่อมาก็คือจุดเนยกวานนะครับ จุดเนยกวานก็จะอยู่ที่ข้อมือด้านในนะครับ ถัดขึ้นมา สาม นิ้วจากข้อมือ จุดก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ จุดนี้ก็จะช่วยแก้อาการคลื่นไส้ใจสั่นแน่นหน้าอกนะครับ ก็คือกดคลึงเบาๆได้เลย สามารถกดคลึงเบาๆได้ทุกวันเลยนะครับ ทั้งสองจุดทั้งจุดเสินเหมินและจุดในกวานเลยนะครับ กดคลึงเบาๆประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีนะครับวันละ สองถึงสาม รอบได้เลยครับ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับให้ลึกก็จะช่วยซ่อมแซมหัวใจได้นะครับ ซึ่งเวลาการฟื้นฟูของหัวใจก็คือช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่ควรหลับลึกที่สุดก็คือช่วง ห้าทุ่มถึงตีสามควรเข้านอนก่อน ห้าทุ่มนะครับ และทำจิตใจให้ผ่อนคลายสบายก่อนนอนนะครับ ก็จะช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ